สวัสดีครับ ผมโชคนะครับจาก Dota 2 Shop Thai นะครับผมวันนี้ผมจะมา Review เซตใหม่ล่าสุดของ Nature's Prophet นะครับเป็นเซตที่มาพร้อมกับบัตร FGCL นะครับผม CIS Open Cup นะครับเรื่องตัวบัตรเนี่ยผมไม่ค่อยสนใจเท่าไหร่ครับผมให้สนใจแค่แต่อีกเซตนี่แหละครับคือเซตนี้นะครับ เป็นเซตที่
I woke within the seed and saw my destiny, and many were its branches.
มีชื่อว่า เซต Sovereign of the Woodland นะครับผมเป็นเซตที่เปลี่ยน Nature's Prophet เป็นลักษณะคล้ายกับตัวของราชาแห่งป่านะครับน่าจะเรียกว่ากษัตริย์น่าจะถูกกว่านะครับผม โดยเซตนี้นะครับประกอบด้วยกันทั้งหมด 6 ชิ้นนะครับก็จะมีอาวุธ หมวก ผ้าคลุม เคราไหล่แล้วก็ปลอกแขนนะครับผม เซตนี้มีจุดเด่นที่น่าสนใจหลายจุดนะครับผมจุดแรกที่ผมคิดว่าสวยงามมากเลยก็คือเรื่องของหมวกนะครับผมหมวกนี่ทำให้ Nature's Prophet เนี่ยดูเหมือนกับเป็นลักษณะของมงกุฎซะมากกว่าเป็นหมวกนะครับผม
Who dares to bring an axe into my sacred groves
ดูยิ่งใหญ่ดูเหมือนกับเขากวางนะครับผม ที่
will find themselves cut down.
คัดสรรมาอย่างดีนะครับ ส่วนเรื่องด้านหลังครับผมหลังของ Nature's Prophet นั้นเปลี่ยนใหม่นะครับมีผ้าคลุมที่มาปกคลุมโดยผ้าคลุมนี้ดูเหมือนกับเป็นผ้าคลุมที่ได้รับแรงบันดาลใจมาจากพวกแมลงนะครับผมแมลงพวกแมลงป่องแมลงสาบ <laughs> มาจากพวกแมลงป่องแมลง ตะขาบอะไรพวกนี้นะครับผมดู มีพิษมีภัยนะครับผมดูน่ากลัวนะครับแล้วก็ ดูยิ่งใหญ่ไปในตัวด้วยครับ มีอีกจุดหนึ่งนะครับผมเป็นจุดที่สำคัญเหมือน กันก็คือเป็นจุดของ
I woke within the seed and saw my destiny,
ขวดน้ำนะครับเป็นขวดน้ำที่เป็นขวดน้ำ mana นะครับผม mana potion นะครับผมที่
and many were its branches.
Prophet ปกติเนี่ยเริ่มเกมเราจะซื้อกันประจำเพราะว่าเราต้องไป jungle นะครับผมฟาร์มป่าเราจะต้องมีขวดน้ำขวดนี้ครับ มีมาในชุดนี้ด้วยนะครับผม แต่จุดหนึ่งที่น่าผิดหวังนะครับผมก็คือเรื่องของหนวดนะครับผมดูแล้วไม่ค่อยถูกจริตเท่าไหร่นะครับผมมันดูเหมือนกับ ไม่ค่อยจะเข้าเท่าไหร่ครับเพราะว่าในมุมมาดของราชาเนี่ยมันควรจะดูยิ่งใหญ่นะครับผมแต่นี่มามัดหนวดเป็นปมๆนะครับก็ไม่รู้เหมือนกันว่าทำไม ถึงมาทำแบบนี้นะครับผม
I woke within the seed and saw my destiny,
แล้วก็ คาถานะครับ คาถานี่ทั้งชุดนี่ดูดีมากนะครับผมดูเหมือนคัด
and many were its branches.
สรรดูตกแต่งมาอย่างดีนะครับผมแต่คาถานี่เหมือนกับไปถอนต้นไม้มาแล้วก็เอามาใช้เลยนะครับผมดูไม่ค่อยจะสวยงามเท่าไหร่แล้วก็เอฟเฟกต์ที่เคยมีเป็นแสงเนี่ย ได้หายไปนะครับกลายเป็นคาถาไม้ธรรมดานะครับ แต่ยังไงก็ตามครับผมชุดนี้เดี๋ยวเราจะมาลองเปรียบเทียบกับชุดดั้งเดิมนะครับผมว่า
In green
มีความแตกต่างกัน แค่ไหนนะครับ
I go.
โดยชุดใหม่นะครับผมเมื่อเทียบกับชุดดั้งเดิมแล้วต้องถือว่า ตัวของ Nature's Prophet เนี่ยค่อนข้างจะใหญ่กว่าเดิมนิดนึงนะครับผมรู้สึกมีความยิ่งใหญ่มากขึ้นมีความน่ากลัวน่าเกรงขามมากขึ้นนะครับผมตัวชุดนี้ เรียกว่ากินขาดไปเลยครับกับชุดเก่านะครับผมเหมือนกับเป็นชุดเนี่ยชุดใหม่เนี่ยมันสวมทับชุดเก่าไปเลยนะครับผม แล้วก็ถ้าเป็นด้านหลังนี่ บอกได้เลยครับชุดใหม่นะครับเหมือนกับเป็นลักษณะของราชันนะครับผมลักษณะเหมือนกับใครไปนี่ก็ต้องเคารพนะครับผมแต่ชุดเก่าเนี่ยรู้สึกเหมือนกับเป็นกันเองนะครับผมไม่ค่อยจะน่ากลัวน่ากังวลเท่าไหร่นะครับผม เรื่องของคาถาครับต้องยอมรับเลยว่าชุดใหม่นะครับผมมีความสวยงามน้อยกว่าชุดเก่านะครับผมในเรื่องของคาถานะครับเพราะว่าชุดเก่าเนี่ยอย่างน้อยมันก็มีแสงออกมานะครับ แต่ถ้าเทียบกับความเข้ากันของชุดนะครับต้องยอมรับว่าคาถาของชุดเก่านะครับชุดใหม่นะครับผมมีความเข้ากับชุดนี้มากกว่าเสียตรงที่ว่ามันไม่มีไฟที่อยู่ในคาถานะครับผมว่าถ้ามีไฟเนี่ยมันจะค่อนข้างจะสวยงามมากนะครับสำหรับชุดนี้ นะครับ ถ้าว่ากันโดยภาพรวมแล้วนะครับผมชุดใหม่เนี่ยคิดว่าชิ้นส่วนที่เราอาจจะถอดออกเพื่อความสวยงามได้ก็คงมีพวกหนวดเนี่ยแหละครับ กับคาถานะครับที่เราสามารถที่จะถอดแล้วก็เปลี่ยนเป็นแบบชุดเก่าได้นะครับเพื่อความสวยงาม ชุดนี้นะครับผมรวมราคาบัตรแล้วมีราคาอยู่ที่5เหรียญนะครับผมใน store นะครับซึ่ง Dota 2 Shop Thai ของเราเนี่ยขายอยู่ที่175 บาทนะครับผมสำหรับโอนแล้วก็230สำหรับราคาทูนะครับผมใครสนใจก็สามารถสั่งซื้อเข้ามาได้ครับ สำหรับวันนี้
Who dares to bring an axe into my sacred groves?
ฝากไว้เท่านี้ครับสวัสดีครับ